เราออกแบบมาว่าให้นักศึกษาสามารถไปสหกิจได้ เราเราเรียนวิชาการเทอมนู้นเทอมนี้เสร็จเรายังเหลือเทอมที่จะไปสหกิจได้ซึ่งในหลักสูตรส่วนใหญ่ไปสหกิจได้ถึงสองเทอม นะครับณปัจจุบันนะครับ อันนี้คำถามคือทำไมมทสจึงออกแบบให้ตัวเองเป็นมหาวิทยาลัยที่จะไปสหกิจนะครับเขาก็จะมีเขียนไว้ในตั้งแต่แรกตั้งนะครับเช่นข้อหนึ่งก็คือนะครับข้อหนึ่งก็คือเพื่อผลิตบัณฑิตที่พร้อมใช้ นะครับไม่ได้แปลว่าคนที่จบแล้วเที่ยวไปใช้งานชาวบ้านนะครับแต่แปลว่าเป็นคนที่จบแล้วทำงานได้ทันทีไม่ต้องไปสอนงานเพิ่มเติมให้มาก นะครับมีอีกหลายข้อครับนักศึกษาในมีทั้งหมดห้าข้อเหตุผลที่เราทำสหกิจตั้งแต่แรก เหตุผลข้อสุดท้ายเขียนไว้อย่างนี้ครับนักศึกษาเขียนว่าเพื่อให้ตลาดแรงงานรู้จักผลผลิตก่อนจบ ตรงนี้อยากให้นักศึกษาฟังดีๆมันแปลว่าอะไรเพื่อให้ตลาดแรงงานรู้จักผลผลิตก่อนจบ คือ คือเมื่อคือเมื่อนักศึกษาจบแล้วนักศึกษาไปยื่นใบสมัครว่าสวัสดีครับพี่ผมมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับผมมาสมัครงาน เขาอาจจะไม่ได้สนใจนักศึกษาไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยเดียวกันกับเขา แต่ในวันที่นักศึกษายังเป็นนักศึกษาปีสามปีสี่ แล้วมหาวิทยาลัย ส่งใบสมัครของนักศึกษาไปให้บริษัทดูแล้วบอกว่าว่าเรามาจากมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับขอความอนุเคราะห์ให้ช่วยรับนักศึกษาเราเข้าไปทำงานอย่างนู้นอย่างนี้ได้ไหมนักศึกษาเราเรียนวิชานู้นวิชานี้มาแล้วทำอันนู้นอันนี้เป็นมาแล้วเราฝึกอบรมบุคลิกภาพเราฝึกอบรมทักษะการนำเสนอให้นักศึกษามาแล้วให้นักศึกษาเรามาทำงานให้หน่อยนะครับ เขาบอกอาได้ช่วยมหาวิทยาลัย พอนักศึกษาไปอยู่กับเขา นะครับระยะเวลาของสหกิจของเราขั้นต่ำคือสิบหกสัปดาห์ เขาจะเริ่มรู้สึกเออ ไอ้น้องคนนี้มันก็ใช้ได้นะ มือไม้อ่อนสอนงานไม่นานมันก็ทำเป็นปัจจุบันมันก็ปรับตัวเข้ากับบริษัทเราได้แล้ว เออรับมันอยู่ต่อนี่หรอวะ นี่แหละนักศึกษานี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับที่ทำให้เราสามารถแทรกซึม <laughs> ใช้คำว่าแทรกซึมนะครับนักศึกษาแทรกซึมเข้าไปในองค์กรต่างๆจนเขาตกหลุมรักเราแล้วก็รับเด็กเราเข้าทำงานต่อ นะครับนี่คือเคล็ดลับสำคัญนักศึกษาควรจะภาคภูมิใจและดีใจที่ตัวเองได้อยู่มหาวิทยาลัยที่จัดสหกิจศึกษาแบบมทสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยอยากจะบอกนักศึกษาว่าสหกิจศึกษาช่วยพัฒนาคุณภาพบัณฑิตบัณฑิตหมายถึงคนที่จบแล้วนะครับได้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน นะครับก็คือตลาดแรงงานอยากให้นักศึกษามีอะไรนะครับบัณฑิตของมทสที่จบไปตรงกับความต้องการเขาเลย นะครับนักศึกษาจะสงสัยทำไมมันถึงตรง เดี๋ยวผมมีคำตอบนะครับวันนี้นะครับเนื้อหาที่จะบรรยายจะประกอบไปด้วยสี่ส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือผมจะเล่าให้นักศึกษารู้จักคำว่าสหกิจศึกษาว่ามันคืออะไร นะครับเมื่อกี้มีคนตอบว่าเหมือนกับฝึกงานนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรโดยเล่าผ่านกระบวนการสหกิจของมทส นะครับหลังจากนั้นผมจะบอกนักศึกษาว่า นักศึกษาโชคดีอย่างไรที่จะได้ไปสหกิจมันดีต่อตัวนักศึกษาอย่างไรโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เชื่อว่าจะหางานทำได้ยาก นะครับหลังจากนั้นผมก็จะเล่าประเภทของสหกิจศึกษามตสโดยย่นย่อให้ฟัง แล้วสุดท้ายท้ายสุดของข้อที่สี่ผมจะบอกว่าศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพที่แนะนำในตอนต้น ว่ามีหน้าที่อะไรถ้านักศึกษาอยากจะติดต่อจะติดต่อได้อย่างไร นะครับผมจะพยายามใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับดังนั้นนักศึกษาอดทนกับผมหน่อย นะครับอย่าอย่าไป ฟังผมไปแล้วก็เดินไปซื้อหมูปิ้งไปหรือว่า ดูมือถือทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับอดทนกับผมหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอเค อันแรกนะครับเราเข้าสู่หัวข้อที่จะให้ความหมายของสหกิจศึกษาให้นักศึกษาทราบนะครับว่าสหกิจศึกษานี่นะครับก็คือการให้นักศึกษาเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ ผมวงเล็บคำว่าสถานประกอบการไว้ด้วยว่า workplace เผื่อบางคนไม่ถนัดภาษาไทยนะครับที่ลักษณะงานตรงกับสาขาวิชาชีพของนักศึกษา นะครับ นักศึกษาผมขยายความคำว่าสถานประกอบการก่อนนะครับสถานประกอบการในที่นี้นะครับเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษคือ workplace workplace นี่ถ้าพยายามถอดความให้ตรงตัวมันจะแปลว่าที่ที่นักศึกษาไปทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นในความหมายคำว่าสถานประกอบการในที่นี้ถ้านักศึกษาฝันว่าเมื่อจบแล้วจะไปอยู่ในฟาร์มสักแห่งหนึ่ง ฟาร์มก็คือสถานประกอบการครับ คือที่ที่เมื่อนักศึกษาจบแล้วนักศึกษาจะไปทำงาน ถ้านักศึกษาฝันว่าจบแล้วอยากจะไปอยู่โตโยต้าโตโยต้าก็คือสถานประกอบการของนักศึกษา นะครับโตโยต้ารับนักศึกษาสหกิจมตสนะครับ ถ้านักศึกษาฝันว่าเมื่อจบแล้วนะครับอยากจะไปอยู่ Amazon หมายถึงหมายถึง Amazon ที่เป็น ที่ที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ระดับโลกนะครับไม่ไม่ใช่ร้านกาแฟแต่เป็นร้านกาแฟก็ได้นะครับนักศึกษา เหล่านี้ก็คือสถานประกอบการถ้านักศึกษาจบแล้วนักศึกษาอยากไปอยู่หน่วยงานราชการหน่วยงานราชการก็เป็นสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่ผมใช้คำว่าสถานประกอบการมันเป็นคำกลางๆมันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นบริษัทต้องเป็นเอกชนอาจจะหมายถึงหน่วยงานวิจัยอาจจะหมายถึงสถานที่ราชการอาจจะหมายถึง วิสาหกิจชุมชนได้ทั้งนั้นที่ไหนก็ตามที่นักศึกษาจบแล้วนักศึกษาไปทำงานเราเรียกสถานประกอบการ นะครับ คราวนี้มาดูมาดูความหมายนี้ครับนักศึกษาว่าผมบอกว่าสหกิจศึกษาคือการให้นักศึกษาไปเรียนรู้โดยการปฏิบัติงานจริงที่ที่ในอนาคตนักศึกษาอยากมาทำงาน นะครับแล้วไม่ใช่ทำงานทั่วไปนะครับต้องเป็นงานที่ตรงกับสาขาวิชาชีพของนักศึกษา ดังนั้นนะครับงานสหกิจมันจะไม่ใช่งานที่นักศึกษาไปแล้วเราก็ไปฝากเอาไว้เพื่อให้นักศึกษาชงกาแฟถ่ายเอกสารให้เขา นะครับถ้านักศึกษาอยากเรียนด้านวิศวกรรมยานยนต์เราเราจะไม่ได้ส่งนักศึกษาไปอยู่ในที่ที่นักศึกษาไปคอยขับรถยนต์เพื่อส่งของแต่นักศึกษาจะต้องไปในที่ที่เมื่อวิศวกรรมยานยนต์จบจริงๆเป็นวิศวกรยานยนต์แล้วเขาทำงานแบบไหน เราก็จะต้องได้ทำงานใกล้เคียงกับแบบนั้น นะครับ โอเคนักศึกษาครับ ซี วี โอเคช่างมันกับคำว่า ซี วี ซี วี นี่เดี๋ยวผมค่อยเล่าทีหลังเมื่อนักศึกษาอยู่ปีสองปีสามจะดีกว่า คราวนี้สหกิจศึกษามทสนะครับเป็นอย่างไร นักศึกษาดูตรงนี้นะครับก็จะทำให้นักศึกษาพอนึกภาพออกสหกิจศึกษามทสนี่นะครับโดยทั่วไปจะให้นักศึกษาไปปฏิบัติงานที่สถานประกอบการในช่วงปลายปีสามหรือปีสี่ นะครับโดยที่สาขาจะเป็นคนบอกนักศึกษาว่าให้ไปเทอมไหน แต่นักศึกษาไม่จำเป็นต้องไปตามเทอมนั้น นักศึกษาเลือกเทอมได้เองนะครับนักศึกษาฟังแล้วอาจจะงงหมายถึงกำลังสอนให้ไม่เชื่อครูเหรอไม่ใช่ครับก็คือก็คือสาขาจะมีเทอมแนะนำเช่นไปปีสามเทอมสามไปปีสี่เทอมหนึ่งไปปีสี่เทอมสองแต่สุดท้ายเทอมที่จะไปจริงๆมันขึ้นอยู่กับนักศึกษาว่านักศึกษาอาจจะสลับจับรายวิชาแล้วสุดท้ายก็เลือกไปในเทอมที่นักศึกษาเห็นว่าเหมาะกับตัวเองได้ นะครับสังเกตนะเขาให้นักศึกษาไปตอนที่นักศึกษาโตพอสมควรคือไปปีสามปีสี่ไม่ได้ให้ไปตอนเป็นเด็กนะครับ เขาเวลาที่นักศึกษาไปไม่ได้ไปไปกับกลับ แต่นักศึกษาก็ต้องไปอยู่ที่สถานประกอบการแล้วทำงานกับเขาต่อเนื่องอย่างน้อยสิบหกสัปดาห์ความยาวประมาณสี่เดือนครับนักศึกษานะครับอย่างน้อยสิบหกสัปดาห์นะครับ นักศึกษาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงทะเบียนวิชาอื่นในเทอมสหกิจนะครับนักศึกษาจะต้อง ทำงานอย่างเดียวนะครับห้ามลงวิชานู้นวิชานี้เด็ดขาด นะครับเราจะใช้วิธีการคล้ายการสมัครงานจริงคือให้นักศึกษามีสิทธิ์เลือกสถานประกอบการก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ ให้เราจะรวบรวมใบสมัครนักศึกษาส่งให้สถานประกอบการแล้วก็คัดเลือกนักศึกษาอีกทีว่าจะรับใคร นะครับ ฟังอย่างนี้นักศึกษาจะเห็นว่านักศึกษาไม่ใช่คนหางานมทสจะเป็นคนหาให้ หาในที่ที่นักศึกษาแนะนำว่านักศึกษาอยากไปไหน นะครับนักศึกษาอยากไปบริษัทนู้นบริษัทนี้เราเราจะเป็นคนไปหางานให้นักศึกษาแต่นักศึกษาเป็นคนแนะนำเรานะครับว่าอยากไปที่ไหน แล้วพอเราหามาได้นักศึกษาก็สมัครสมัครเสร็จบริษัทก็จะคัดเลือกนักศึกษา นะครับ นักศึกษาจะต้องปฏิบัติงานเต็มเวลา นะครับเต็มเวลาหมายความว่าถ้าบริษัททำงานระหว่างแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนักศึกษาก็ต้องทำงานแปดโมงถึงห้าโมงเย็น นะครับถ้าบริษัทมีทำงานวันเสาร์นักศึกษาก็ต้องทำงานวันเสาร์ นะครับ ตามกฎระเบียบของสถานประกอบการว่าเขาทำงานเมื่อไหร่ยังไง นะครับ นักศึกษาก็ต้องทำงานประจำนะครับก็คืองานประจำที่สถานประกอบการมอบหมาย นะครับ แล้วก็โครงงานที่เป็นประโยชน์กับสถานประกอบการคือในระหว่างที่ไปเขาจะมีมอบหมายงานประจำในขณะเดียวกัน นักศึกษาก็จะต้องหาหัวข้อโครงงานเพื่อทำมันจะได้สร้างประโยชน์ให้สถานประกอบการเพื่อสร้างเสน่ห์แก่ตัวเองกับนักศึกษานะครับว่าตัวเองมาแล้วสร้างประโยชน์ให้เขาทำให้เขาอยากจ้างเราต่อเราเรานี้เป็นกุศโลบายของมทสที่พัฒนาขึ้นมาแล้วทำให้นักศึกษาไปชนะใจเขานะครับ มีการให้ทำรายงานส่งด้วย นะครับ คราวนี้นักศึกษามาดูเรื่องสหกิจศึกษามทสต่อนะครับว่ามทสนี่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในประเทศไทยที่เริ่มทำสหกิจศึกษา นะครับเริ่มทำในปี สองห้าสองแปด มีทั้งสหกิจในประเทศและก็สหกิจนานาชาติ ผมผมนะครับเป็นเป็น บัณฑิตมทสคือผมจบที่มทสนะครับผมเป็นนักศึกษาสหกิจในประเทศและต่างประเทศรุ่นแรกของมทสนะครับตอนผมไปตอนผมเป็นนักศึกษาปริญญาตรีผมไปสหกิจสองครั้งครั้งหนึ่งในประเทศอีกครั้งหนึ่งต่างประเทศ นะครับ ในปี สองห้าสี่ห้า นะครับเมื่อมทสประสบความสำเร็จมากมายสุดท้ายนะครับทบวงมหาวิทยาลัยเป็นเป็นชื่อกระทรวงอุดมในสมัยนั้นนะครับในปี สองห้าสี่ห้า เขาเรียกทบวงมหาวิทยาลัยนะครับก็ทำโครงการพัฒนาสหกิจศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาบอกมหาวิทยาลัยทุกแห่งทั่วประเทศไทยว่าให้ทำโดยให้ใช้สหกิจศึกษาของมทสเป็นต้นแบบ นั้นเราประสบความสำเร็จเราเป็นผู้นำนะครับเพื่อให้นักศึกษาเห็นภาพเชิงตัวเลขอีกนิดนึงผมเอาให้ดู นะครับก่อนเกิดโควิดนะครับในปีการศึกษา หกสอง รุ่นพี่นักศึกษาที่ไปที่ไปสหกิจกันได้เงินนะครับรวมแล้วทั้งสิ้น สามสิบแปดจุดสอง ล้านบาท ในปีการศึกษา หกสอง ไม่ใช่ได้คนละ สามสิบแปด ล้านนะนักศึกษาทุกคนที่ไปนับเงินรวมกันได้ สามสิบแปดจุดสอง ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาไปสหกิจได้เงิน ส่วนในปี หกสาม ซึ่งเป็นปีที่เริ่มเกิดโควิด รายได้ก็จะลดลงหน่อยก็จะเหลือ สามสิบห้าจุดห้า ล้านบาท นะครับถ้านักศึกษาสงสงสัยปี หกสี่ ปี หกสี่ เรายังไม่จบปัจจุบันเราอยู่ สามทับหกสี่ อยู่ตัวเลขมันก็เลยยังไม่มานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพบกันปีหน้าอีกทีหนึ่งตอนที่เรามีจัดกิจกรรมวันนี้เรียกปฐมนิเทศปีหน้าเราจะจัดกิจกรรมอีกเรียกว่ามัชฌิมนิเทศเดี๋ยวผมจะรายงานของปี หกสี่ ให้นักศึกษาฟังนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นไปสหกิจช่วยนักศึกษามีรายได้กับนักศึกษา คราวนี้เพื่อให้นักศึกษาเห็นภาพมากขึ้นนะครับจะได้นึกออกว่าเวลาไปมันอะไรยังไงผมขอเล่าวิธีดำเนินดำเนินการของมทสให้ฟังหน่อยว่าเราทำยังไงนะครับวิธีการก็จะเป็นว่าเราจะมีหน่วยงานกลางหน่วยงานหนึ่งเรียกชื่อว่าศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพเป็นผู้ประสาน ระหว่างนักศึกษาว่านักศึกษาอยากไปที่ไหนแล้วก็ไปหางานมาให้ นะครับว่า มีเด็กสนใจอยากจะมาที่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ อยากจะมาที่บริษัท อยากจะมาที่บริษัท ซี พี แบบนี้นะครับอยากจะไปที่บริษัทเบทาโกรนะครับอยากอยากจะไปที่บริษัทโน้นบริษัทนี้ว่าไปนะครับ แล้วเราก็ติดต่อเข้าไปเพื่อขอความต้องการรับว่าเขาจะรับเด็กของเราได้ไหมนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอางานมา ให้อาจารย์ของสาขานักศึกษาแหละเป็นคนดู ว่างานที่เขาเสนอมาตรงกับวิชาชีพไหม ถ้างานตรงเราจะนำมาประกาศในระบบระบบหนึ่ง นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำเมื่อนักศึกษาอยู่ปีสองระบบนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูนะครับว่ามันมีงานอะไรบ้างของสาขาวิชาที่นักศึกษาเลือกนะครับ แล้วพอนักศึกษาเห็นนะครับนักศึกษาก็ยื่นใบสมัครผ่านศูนย์สหกิจศูนย์สหกิจก็จะรวบรวมแล้วก็ส่ง ไปจนกระทั่งเขาตอบรับกลับมานักศึกษาก็ไปปฏิบัติงานนะครับนี่คือวิธีปฏิบัติงานของของศูนย์สหกิจของสหกิจศึกษามทสก็ไปทำงานกับเขาสิบหกสัปดาห์นะครับ โอเคหวังหวังว่าพอเห็นภาพประมาณหนึ่งนะครับว่าสหกิจศึกษาคืออะไร นะครับ อาจจะยังตอบไม่ได้ว่าต่างจากฝึกงานอย่างไรเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะบอกนะครับคราวนี้คำถามหนึ่งนะครับที่น่าสนที่น่าสนใจก็คือไปสหกิจมันดีกับนักศึกษาอย่างไร ผมเชื่อว่าคนจำนวนหนึ่งเห็นภาพแล้วล่ะนะครับเห็นภาพแล้วว่าไปไปมันดีอย่างไรนะครับแต่ผมจะเหมือนกับไฮไลท์ให้ดูมากขึ้นนะครับ นักศึกษาครับ ทางมทสนี่ มีการสอบถามไปยังพวกสถานประกอบการที่รุ่นพี่ของนักศึกษาจบแล้วไปทำงานเพื่อให้เขาประเมิน ความสามารถ ของนักศึกษาเราหรือที่ภาษาสมัยใหม่เรียกว่าสมรรถนะ นะครับว่าสมรรถนะของนักศึกษาเราเป็นอย่างไร นะครับ เราเราสอบถามไปนะครับให้เขาตอบกลับมาแล้วก็ให้เขาเรียงลำดับความสำคัญด้วยนะครับว่าว่าเขาให้ลำดับความสำคัญของแต่ละสมรรถนะเป็นอย่างไร นะครับ ภาพที่ได้นะครับเป็นอย่างนี้ครับนักศึกษาภาพที่ได้เป็นดังรูปกราฟนี้ผมผมจะนำเสนอเป็นรูปกราฟนะครับว่า แกนนอนนี่เป็นสมรรถนะที่เราสนใจ นะครับที่เราอยากให้เด็กเรามี แกนตั้ง เราจะให้ สถานประกอบการเขาประเมินนะครับก็คือเต็มห้าเต็มห้านะไม่ได้เต็มร้อยนะเต็มห้านะครับเด็กเรามีอย่างไรบ้าง นะครับนักศึกษามาดูหน่อยว่าสมรรถนะตัวอย่างเช่นอะไรอันนี้ก็คือความสามารถในการทำงานเป็นทีมแล้วก็ภาวะผู้นำนะครับอันนี้ก็จะเป็นทักษะทางอาชีพแล้วก็ทักษะการเรียนรู้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการคิด เชิงวิพากษ์แล้วก็การแก้ปัญหา อันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารและการเจรจา นะครับเราก็จะถามเข้าไปว่า มีความคาดหวังว่าคนที่จบปริญญาตรีนี่จะต้องมีความสามารถพวกนี้ในระดับใด นะครับผลที่ได้นะครับผล